เกรทไมค์กอล์ฟดวลแข้งการกุศล StarRiderFC VS บ้านสมเด็จ FC ในโอกาสวันคล้ายวันพิลาลัยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค สุดปังอลังการงานที่ชาวบ้านสมเด็จรอคอย และไม่เคยพลาดสำหรับบ้านสมเด็จเฟสติวัลกิจกรรมการกุศลสานสรรพศาสตร์เสริมสร้างชุมชน และเชิดชูเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพิลาลัยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค ประจำปี 2568 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จัดขึ้นเพื่อแสดงกตเวทิตาคุณแด่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค ระหว่างวันที่ 17-19 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คณกรสว่างเจริญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประธานเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ งานนี้กิจกรรมแน่นๆตลอด 3 วัน 3 คืน และอีกไฮไลท์สำคัญ นอกจากคอนเสิร์ตศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทย อย่างเสกโลโซ ลำไยไหทองคำ และศิลปินอื่นๆแล้วยังเติมความสนุกด้วยการแข่งขันฟุตบอลการกุศล ระหว่างทีมรวมดารา StarRiderFC กับทีมบ้านสมเด็จ FC นำโดยเกตวรินทร์ ไมค์ภัทรเดช ก๊อฟอนุวัฒน์ กิกดนัยจารุจินดาค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจัดงานประจำปีของมหาวิทยาลัยครับก็คือเป็นวันคล้ายวันพิราลัยของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งเราจัดเป็นประจำทุกปี แต่ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดเป็น festival นะครับก็คือจัดวันที่ 17 18 แล้วก็ 19 นะครับซึ่งปีนี้เป็นการจัดผสมผสานกันระหว่างวิชาการ งานวิจัย ไม่ว่าจะเป็นศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ทางด้านบันเทิงด้วยนะครับนะฮะจัดขึ้น 3 วันนะครับ
ปีแรกถือว่าประสบความสำเร็จเลยไหมคะ
ครับ
วันที่ผ่านมาคนเยอะไหมคะ
ก็แต่ละวันคนเข้ามาไม่ต่ำกว่าหมื่นคนนะครับสนามฟุตบอลนี่เต็มสนามฟุตบอลเลยครับล้นเลยครับเพราะว่าเรามีงานแรกของเราเนี่ยเป็นงานประชุมวิชาการระดับชาตินานาชาติ เรามีเครือข่ายประเทศต่างประเทศมาร่วมกว่าไม่ต่ำกว่า 20 ประเทศนะครับที่มาร่วมกันนะครับแล้วเราก็มี ประกวดชิงถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระนิพระเทพนะครับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับนะฮะกรมสมเด็จพระเทพถึง 7 ถ้วยรางวัลด้วยกันนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นการประกวดดนตรีไทยทั่วประเทศ ดนตรีสากลนะครับแล้วก็ cover dance นะครับตอบปัญหาทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็อีกหลายกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับ3วันนี้นะครับแล้วก็มีทางด้านบันเทิงนะครับเราก็มี การแสดงดนตรีของวิทยาลัยการดนตรีของเรารวมทั้งมีวันแรกมีเสกโลโซมาร่วม บรรเลงนะครับวันที่2เมื่อวานนี้ก็คือมีคุณลำไยไหทองคำนะครับมีโจร่งนะครับแล้วก็วันนี้พิเศษสุดครับมีฟุตบอลดารานะครับที่จะมาร่วมสร้างสีสันนะครับให้กับงาน festival ของเรา ซึ่งในแต่ละวันนะครับก็จะมีนักเรียนนักศึกษาและบุคลากรทั่วไปนะครับนะฮะเข้ามาในบ้านสมเด็จไม่ต่ำกว่าวันละ10,000 คนนะครับวนเวียนเข้ามาครับ
สตาร์ไรเดอร์รู้สึกไงบ้างคะวันนี้มาปิด
ครับ โอเค ขอเป็นตัวแทนแล้วกันครับ ก็จริง ๆ แล้วดีใจและเป็นเกียรติมากนะครับที่ทางนี้เชิญพวกเรามา
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ ท่านอธิบดีบอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ด้วยก็ดีใจครับ เพราะว่าคนดูเยอะมาก เป็นเกียรติกับทีมเรามาก แล้วก็ขอบคุณคุณเชียร์แล้วก็พี่ไม้มาก
ยินดีค่ะ อันนี้ไม่ใช่กัปตันทีมนะคะ อย่าตกใจ เหมือนเป็นตัวแทนสตรีฝั่งธน ถ้าโรงเรียนอยู่ใกล้เคียงค่ะท่าน
ซื้อตัวได้ไหมซื้อตัวได้ไหม
ซื้อตัวนี่เดี๋ยวเอาปลอกแขนกัปตันทีมให้เขาใส่เลย
ได้
จริงจริง ๆ แล้วศึกษานารีกับบ้านสมเด็จเนี่ยเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับ
พี่น้อง กันไม่แต่ยืน
เพราะว่าเป็นที่ของสมเด็จเจ้าพระยาเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือยืนยันว่างานยิ่งใหญ่จริงๆ
ใช่จริง
เราก็เลยแบบขอเดินนำพี่ๆสตาร์ไรเดอร์พามานะคะ
ใช่ครับ
ฝั่งธนฝั่งธนคนฝั่งธน
ใช่วันนี้ก็อยากจะมามอบความสุขแล้วก็ความบันเทิงให้กับหลายๆคนที่เข้ามาในงานวันนี้
มีความกังวลยังไงเพราะว่าคุณเกสจะต้องเตะกับทีม
กังวลอย่างเดียวอะแดดเดี๋ยวให้แดดมันหมด
หรือจะกังวลกว่านี้ถ้าเชียร์ลงเตะด้วยนะ กังวลเลย
เอาไหมเตะเปิด
เตะได้ไหม
เดี๋ยว
เตะได้ไม่เป็นไร
ให้เชียร์ลงมาเขี่ยบอล
เตะบอลถ้าเขี่ยมันจะดูแบบว่าไม่สมศักดิ์ศรี
งั้นเชียร์ยิงจุดโทษ
อ้าวผมจะบอกอีกอันหนึ่งผมมีคณบดีครุศาสตร์ที่เป็นผู้หญิงเล่นด้วยนะครับ
ถามนิดเดียวเลยค่ะว่าเตะตอนเริ่มหรือตอนจบนะคะ
เริ่มเลยเป็นเริ่มเป็นชัย
ถ้าตอนเริ่มยินดีมาก ถ้าตอนจบเดี๋ยวกลัวแบบอุ้ยอาหารตัวไม่เจอ
เข้าใจเลยโอเค
หยอกค่ะหยอกค่ะ
การในอนาคตมันจะมีกิจกรรม
ปีหน้ามีไหมคะฝากไว้หน่อยแฟนได้ติดตาม
ครับ
บ้านสมเด็จ
ก็ฝาก ทุกท่านด้วยนะครับ เราจะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับนะฮะครั้งนี้เป็นครั้งที่1ครับ ปีหน้านะครับวันเวลาเดียวกันนะครับ ก็จะจัดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ฝาก ติดตามนะครับ ปีหน้าจะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้นะครับ แล้วก็เชิญ ทางทีมฟุตบอลสตาร์ไรเดอร์
ค่ะ
ทุกท่านมาพร้อมกันที่นี่
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
นะครับ
ผมล็อกคิวก่อน
ส่วนบ้านอยู่แถวนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ครับ
ไม่พูดบ้างไม่พูดบ้าง
ไม้มาหน่อยไม้มาหน่อย
ไม้หน่อยไม้หน่อย
มาร่วมไงมาร่วม
วันนี้พร้อมไหมเตะไหมวันนี้เตะ
พร้อมครับ
พร้อมไหมคะ
ก็ดีใจมากๆคือจริงๆอ่ะตอนเด็กผมเป็นอดีตนักบอล
ขิงเลย
นี่ เล่นบาสเล่นบาสด้วยเหรอ
แล้วที่เล่นบาสอ่ะ
เล่นบาสด้วย
อ๋อ
อดีตกองหน้าครับ
ค่ะ
วงเล็บผ้าเย็น
มั่นใจว่าชนะไหมวันนี้
ต้องถามพี่
ไม่แต่ว่าเห็นทีม
ผมว่าต้องออมมือให้กับทางคณะผู้บริหารครับ เพราะว่าแต่ละท่านนี่เดี๋ยวท่านได้ดูเอาเองครับ
เราเน้นสร้างความบันเทิงครับสนุกสนานครับวันนี้
พี่ก๊อฟนิดนึง
ครับผม
พี่ก๊อฟพูดหน่อย
อะไรครับเอาเลยครับ
พี่ก๊อฟมามา
ครับผม ก็ยังไงฝากน้องๆนะครับที่จะ อยากเรียนนะ
หรือน้องๆผู้ชาย
น้องๆผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับมาเรียนที่นี่มาสมัครที่นี่กันนะโรงเรียนดีมหาลัยดีมากครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
พาลูกมาด้วยวันนี้
ถ้ามาเรียนที่นี่ก็จะมาเจอพี่ๆดาราอีกปีหน้านี่
ก็เดี๋ยวถ้าลูกผมโตก็อาจจะ มาเรียนศึกษาที่นี่ครับ
อ๋อ
ใกล้บ้านด้วย
ที่นี่เปิดตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาเอกเลยครับ
อ๋อเหรอครับอนุบาลด้วยเหรอครับ
ครับ เป็นสาธิตครับ
ค่ะ
ท่านลองนัดนิดนึงไหมคะน้า
จริงตามท่านอธิการเลยครับผมได้ ได้ผมครับ
ฝากปีหน้าเนาะ
ก็ฝากนะครับผมในงานนี้ก็ต้องบอกว่าเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่เพราะท่านอธิการก็เพิ่งจะรับตำแหน่งใหม่ด้วย แล้วก็มองว่า วิชาการการศึกษาสำคัญมากบวกกับกิจกรรมสร้างสรรค์ซึ่งก็มองว่าทั้งวิชาการกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะบันเทิงเนี่ยสามารถ merge เข้าด้วยกันได้ก็ฝากทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ